หนูใช้เซรั่มวิตซีแล้วไม่เห็นผลเลยแม่ อย่างแรกต้องมาดูก่อนว่าเซรั่มวิตซีที่หนูใช้นั้นเป็นวิตซีแบบไหน ถ้าอยากให้ได้ผลอย่างน้อยควรจะเป็นวิตซี pure 10% นะคะ และที่สำคัญต้องบรรจุอยู่ในขวดสีทึบหรือขวดสีชา เพราะวิตซีเวลาไปโดนแสง UV จะโดนทำร้ายทำให้ฤทธิ์สลายหายไปหมดเลย นั่นเท่ากับว่าหนูทาเซรั่มเปล่าๆ ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลย วันนี้ถ้าหนูต้องการให้หน้าใสขึ้น ลดฝ้ากระจุดด่างดำ หนูต้องเลือกวิตซีที่มีคุณภาพ ตรงจุดตามที่หนูต้องการ ถ้าเป็นวิตซีเพียว 10% ดีที่สุดนะคะ และที่สำคัญต้องใส่ขวดสีทึบหรือขวดสีชาดีที่สุด หลังจากนั้นมาดูวิธีการใช้ซิว่าหนูใช้นานแค่ไหน ไม่ใช่ใช้แค่ 3 วัน 5 วันแล้วก็บอกว่าไม่เห็นผลนะลูก การที่เราจะดูครีมแต่ละตัวนึงว่าเราใช้แล้วเห็นผลตามที่เราต้องการหรือเปล่า อย่างน้อยต้องใช้ประมาณ 28 วันขึ้นไปนะคะ 3 เดือนจะเห็นผลดีที่สุดว่าอ๋อใช้แล้วหน้าสว่างขึ้นใสขึ้น จุดด่างดำดูลดเลือนจางลง จะมาวัดระยะสั้นๆ ไม่ได้ให้เวลาเขาทำงานหน่อย ที่สำคัญในระหว่างวันเราต้องปกป้องแสงแดดให้เพียงพอ ไม่ใช่ทาแต่เซรั่มอย่างเดียวแล้วไม่ปกป้องแสงแดด เพราะว่าตัวการที่ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำนั่นก็คือแสงแดดแสง UV ถ้าหนูทาแต่เซรั่มแต่หนูไม่ปกป้องเลย มันก็ทำร้ายผิวของเราและทำให้ฝ้ากระใหม่สร้างขึ้นมาอีก ตัวเก่ายังไม่ทันหายก็เข้มขึ้นมาอีก แบบนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องทั้งรักษาและบำรุงปกป้องควบคู่กันไป เราถึงจะเห็นผลดีที่สุดนะ
หน้าใสไร้สิวราคาจิ๋วนักศึกษา รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ